คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2567 กับเลขเด่นที่ผมได้มา ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด 1 กับ 3 นะครับเพื่อความชัวร์ สำหรับ 1 จะมี 01 นะครับ 21 61 แล้วก็ 81 สำหรับ 3 จะมี 03 31 34 73 3 ตัวเด่นนะครับ 871 นะครับ 23 1051 34 1071 นะครับ สำหรับเบิ้ลจะมี 11 33 66 77 สายเบิ้ลนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ